รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
ความสำเร็จอาจไม่จำเป็นต้องสร้างขึ้นใหม่จากศูนย์ เพียงแค่ใช้ความรักในสิ่งสิ่งหนึ่งมาควบรวมกับสิ่งที่มีอยู่เพื่อบรรลุสู่เป้าหมาย
เสียงเพลงถูกนำมาช่วยสร้างอารมณ์ สอดแทรกอรรถรสส่วนตัวที่แตกต่าง ผ่านคุณภาพของหูฟัง เมื่ออรรถรสคือสิ่งสำคัญ และความชอบเป็นตัวนำ จึงเกิดเป็นธุรกิจหูฟังระดับพระกาฬอย่าง munkonggadget
วันนี้พี่อาเรามาเดินอยู่ในห้างสยามพารากอน
ครับผม
ทุกวันนี้พี่อาสังเกตไหมว่าคนรุ่นใหม่เราฟังเพลงกันเยอะขึ้นมาก
ใช่ แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสไตล์ของการฟังเพลงที่แตกต่างกันด้วย
อืม
บางคนอาจจะชอบร็อก บางคนอาจจะชอบบอสซ่าเบาๆนะครับ
อ่า
บางคนอาจจะชอบป๊อปธรรมดาธรรมดานั่นเอง
ค่ะ อืม
นะครับ
กลายเป็นว่าเรื่องการฟังเพลงเป็นอะไรที่ต้องส่วนตัวมากขึ้น
ใช่ จากเดิมเนี่ยที่เราอาจจะฟังโดยลำโพงใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวนี้เนี่ยลำโพงอาจจะไม่
อืม
work อีกต่อไป เราอาจจะต้องใช้หูฟังนะครับในการฟัง
ใช่แล้วหูฟังเนี่ยนะจริงๆนอกจากให้ความเป็นส่วนตัวแล้วยังให้อรรถรสในการฟังที่มันละเอียดและล้ำลึกมากขึ้นด้วยพี่อา
ใช่ เพราะว่าการทำเพลงสมัยนี้เนี่ยมันมีความละเอียดมากขึ้นแต่ก่อนเนอะ
อืม
เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือหูฟังดีๆเองนะครับ
อืม หูฟัง
น้องก้อยว่าหายากไหม
จริงๆยากนะคะ เพราะว่าด้วยความที่มันต้องเป็นอะไรที่เหมาะสมกับงบประมาณด้วยกับแนวเพลงเราด้วยเนี่ยการหาหูฟังที่ใช่เลยจริงๆไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม ครับ ครับ แต่ในวันนี้เนี่ยมันไม่เป็นเรื่องที่ยากอีกต่อไปเลยนะน้องก้อย
ทำไมพี่อาจะมีอะไรมาเฉลยไปเหรอ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับธุรกิจที่สามารถเข้าไปเลือกหูฟังอย่างมีคุณภาพในราคาที่ถูกใจสุดๆเลยนะครับ กับร้าน munkonggadget
หืม เหรอคะอยู่ไหน
มานี้ครับ
อ๋อเหรอมีแล้วเหรอ ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้าน munkonggadget นะคะก็คือเฮียมั่นนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็คุณเบียสนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สินค้าส่วนใหญ่ทุกชิ้นเนี่ยเลือกให้ลูกค้ามาก่อนแล้วนะครับ
ผมทำหน้าที่เหมือนกับแบบไม่ใช่ร้านขายอย่างเดียวผมคล้ายๆตัวทำตัวเองเหมือนสื่อเวลามีสินค้ามาเนี่ยผมก็จะเลือกเลือกแล้วก็เล่าเล่าให้เขาฟังว่ามันเป็นยังไง
อืม เริ่มแรกอยากจะชวนคุยนิดนึงถึงที่มาของธุรกิจmunkonggadget ค่ะ
เกิดกันแบบสั้นๆก็คือเป็นคนชอบฟังเพลง
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็หาของมาเพื่อจะฟังก็คือไปหาที่ eBay เนี่ยครับหาที่ตัวเองชอบออกมาหนึ่งชิ้นก่อนแล้วมามาชอบเสร็จปุ๊บพอฟังเฮ้ยดี
ค่ะ
ก็คิดว่าซื้ออีกสักตัวนึงมาเก็บอะไรทำนองเนี้ยครับ
อืม
แล้วก็ไปสั่งมาพอสั่งมาเสร็จปุ๊บให้สั่งมาสักสองตัวแล้วก็มาถัวกันจะได้ถูกตัวนึง
อืม
ครับ
ขายถ้าจะได้มีกำไรอะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เปลี่ยนความคิดว่าไหนลองงั้นซื้อสักสี่ตัวก็แล้วแล้วขายเนี่ยเริ่มต้นอย่างเงี้ยครับสี่เป็นห้าเป็นหกแล้วแรกๆก็อยู่ในเว็บ
อืม
market พวกไทยทูแฮนอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ออนไลน์
พวกตลาดออนไลน์ทั่วไป
ตลาดออนไลน์
ที่ฟรีๆเข้าไปใช้ฟรีๆเลย
ฟรีทั้งหมด
แล้วจากวันนั้นที่ขายแค่เป็นไม่กี่ชิ้นออนไลน์จนมาถึงตอนนี้มีร้านเบ้อเร่อเท่อในพารากอนนี่มาไงอะ
มายังไงก็ไม่มีอะไรก็คือหลังจากที่ผมขายไปป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กไป แรกๆก็มาเบียดกับผมเนี่ยจะสนิทกัน
ครับ
ค่ะ
ผมก็แบบว่าชักชวนกันมาอย่างเงี้ยครับแรกๆผมต้องไปอยู่ในห้างที่แบบพื้นที่ถูกหน่อยผมหลังจากที่ชวนกันปุ๊บเนี่ย
อืม
พอชวนพวกผม
เฮ้ยเปิดเปิดห้างดีกว่าเปิดแรกสาขาแรกที่งามวงวาน
เปิดกัน อันที่บางวานครับ
ครับผม
อ่าค่ะ
ห้างที่อ่าที่เขา
ไปไกลๆหน่อยเพราะว่ามันถูกถูกถูกหน่อย
ขายพระมันถูก
คือพื้นที่ค่าเช่าอะไรก็ถูก
อืม
ค่าเช่าอะไรก็บริหาร
หน่อยอะไรเงี้ย
ส่วนมันไม่
ง่ายหน่อยเอาแค่ลูกค้าไปหา
ถูกมันมันไม่กี่พันบาท
อืม
แต่ฐานลูกค้าเฮียก็มาจากเว็บหรือเปล่าฮะ
อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มาจากมาจากร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนั้นในในในตึกวานนี้
คือร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คือเหมือนกับว่ามันมีเพียงแค่หน้าร้านเพื่อให้คนมาเดินดูสินค้า
ให้คนมาจับต้อง
ในเบื้องต้นนะฮะคือแบบ
จุดรับของ
อ่า
ผมใช้คำว่าจุดรับของดีกว่าจากสาขานั้นปุ๊บก็ผมก็บอกเฮ้ยต้องเข้าเมืองนิดนึง
อ่า
ครับ
ก็ไปที่ประตูน้ำก็มีพื้นที่ได้สองตารางเมตรอะเราก็ไม่ไม่ใช่คนที่ทำธุรกิจเป็นแล้วก็ไม่ใช่คนทำธุรกิจเก่งหรือว่าไม่ใช่ว่าคาดการณ์ล่วงหน้าไอ้ที่มาเนี่ยโดยจังหวะบังเอิญอย่างอย่างกรณีอย่างพารากอนเนี่ยหลังจากที่ผมเปิดสาขาประตูน้ำเปิดอันนี้ปุ๊บเปิด
ผมมาก่อน ครับ ครับ อืม
ค่ะ
ไปดิจิตอลเกตเวย์ก็อีกเล็กๆอีก
ครับ
ค่ะ
แล้วมันก็เปิดพาราไดซ์แล้วสุดท้ายเนี่ยมันต้องเข้าเมืองละ
อืม
ก็มีคนอยู่ดีๆวันดีคืนดีเนี่ยมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าเฮ้ยเฮียเอาไหมมีพารากอนอยู่ห้องหนึ่งถ้าเอาเดี๋ยวจะคุยให้ ผมบอกว่าไม่เอาหรอกบ้าไม่เป็นไรผมผมเดินหันหลังเลยผมก็บอกกับเบียร์บ้าแล้วไม่เอาไม่เอาไม่คุยแล้วเราเป็นแค่แผงลอยแล้วเราบอกว่ามาพารากอนเนี่ยผมนึกไม่ถึงแต่ต้องขอบคุณพี่คนนั้นเฮียคนนั้นเนี่ยเขาเขาแนะนำผมว่าเฮ้ยมันไม่ยากนะเดี๋ยวมันค่อยๆคิดฟัง
อืม <laughs> อืม
อืม
ฟังผมพูดก่อน
ครับ
ก็อย่างนี้ดิทั้งหมดเนี่ยดูว่าเท่าไหร่ก่อนแล้วก็ไปหาแหล่งเงินทุนมาใช่ไหมเราก็
ครับ
save ไว้ได้แล้วเราก็ไปผ่อนแบงค์ครับเป็นเหมือนกับผ่อนแบงค์ทีละเดือนทีละเดือนมัน
อืม
ครับ
ก็จะเหมือนค่าเช่าอยู่ดีแหละ
ครับ
อืม
เฮ้ยผมคิดไปคิดมาเฮ้ยชักพอ
อืม
ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ
ชักพอเป็นไปได้
แต่ว่าตัวเลขมันเท่าไหร่อะครับ
ประมาณยี่สิบบาทตอนแรก
สิบยี่สิบล้าน
คือถามผมคือหูฟังยี่สิบล้านใครจะใจกล้าให้
เออแล้วใช่
ต้อง
กู้
มัน
ไปมากี่แบงค์แล้วครับ
ห้าแบงค์
ห้าหกแบงค์
ห้าห้าถึงหกแบงค์ก็ก็ต้องพึ่งแบงค์ทุกคนก็ต้องพึ่งแบงค์ก็
พึ่งใช่
ครับ
ค่ะ
ติดต่อมาหลายธนาคารผมก็ติดต่อคุณเมียดอะพอเลือกไปเลือกมาเนี่ยก็จะไปสะดุดอยู่ที่กับแบงค์กสิกร
อืม
ครับ
ค่ะ
กสิกรก็จะมาเข้ามาถามว่าแล้วยังไงเป็นยังไงเนี่ยเล่าให้ฟังกันหน่อยสิ
คือเข้ามาแบบลึกกว่าอันอื่น
ใช่
ลึกกว่าลึกกว่า
เข้ามาเข้ามาลึกแล้วแบบมานั่งคุย
คือหมายถึงว่าเขาพยายามจะทำความเข้าใจ
มา
ศึกษา
พยายามจะช่วยเราอ่ะ
ธุรกิจมากขึ้นใช่ไหมฮะ
ศึกษา
อ
คือพยายามจะช่วยในลั
ศึกษา
ืม
กษณะจะช่วยจริงๆ
ช่วยจริงๆเพราะว่าตอนนั้นต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าผมว่าแบงค์เนี่ยคือเขาทำการบ้านมาดูด้วยว่าเฮ้ยคุณเป็นใครกันแน่
จะช่วยจริง
ครับ
ค่ะ
แล้วคุณทำอะไรคือไม่ได้มองไม่ได้มามองว่าโจทย์ว่าตรงเนี้ยขายธุรกิจแคชเชียร์หูฟังเฮ้ยจะกู้เงินอะไรกันสิบยี่สิบล้านมันเป็นไปได้ยังไง
อืม
ดูความตั้งใจของ
ดู
ประทับใจตัวเราก็
เราดู passion ของเรา
ใช่
ประทับใจด้วยว่าเฮ้ย
จริงๆอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะอืม
ใช่ดู passion ดู passion ว่าดูเนี่ยคุณเข้มข้นมาขนาดไหนคุณคุณอิน
ครับ
อ่า
กับธุรกิจคุณมายาวนานขนาดไหน
แล้วคุณเป็นจริงหรือ
ครับ
อืม
เปล่าขายเป็นเหรอไม่คุณอ่ะใช่ไหม
อ่า คุณ
อืม
ก็ต้องมาคุย
คุณมีตัวตนไหมอะไรเงี้ยแล้วก็คุยก็ส่งมาผมก็เฮ้ยมาเล่าเล่าเล่าเอ้ยพอเงื่อนไขแรกๆก็เอ๊ะ
ครับ
แรกๆก็ยังจูนกันยังไม่ค่อยได้นะก็ยังนิดนึงอ่ะ
ครับ
แต่แบงค์เขาก็พยายามจูนจนจนได้อ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันจนพอจนได้กันเราก็ร้องเอ้ยเย่เอาวันนั้นก็ขอบคุณกันยกใหญ่คือว่ามันเกือบจะจบนะไอ้พารากอนของผมเนี่ยคือเกือบ
อืม อืม
อืม
คือไม่ไม่มีปัญญาเปิด
สุดท้ายสาขานี้เป็นสาขาที่ทำเงินมากที่สุดหรือเปล่าครับ
ใช่
ใหญ่ที่สุดแล้วทำเงินเยอะที่สุด
เห็นไหม
ใช่
คือถ้าเราพลาดโอกาสนั้นมันก็กลายเป็น
ใหญ่ที่สุด
ใช่คือมันถามว่ามันมันมีความเสี่ยงไหมเนี่ยผมถามว่าลงทุนมันมีความเสี่ยงแต่ก็ต้องชมนะว่าแบงค์เขาก็ยอมเสี่ยงกับเรา
ว่าเราไม่ได้แหล่งเงินที่ดี
อืม
ที่ต้องบอกว่า
คือเป็นเพื่อนกับเราว่างั้นเถอะคือยืนเคียงข้างกับเราจากวัน
ใช่ใช่ใช่
แล้ว
นั้นมันกี่ปีแล้วฮะ
โอ้จากวันนั้นเนี่ยถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันแรกที่โพสต์ขายเนี่ยผมยังจำได้
อืม
ครับ
ว่านี่เราเราประมาณเก้าปีผมโพสต์โพสต์สินค้าชิ้นแรกเลยเนี่ยคือโพสต์วันนั้นเนี่ยยี่สิบเก้ามีนาผมยังจำได้เลยยี่สิบเก้ามีนากดปุ๊บกด
ครับ
enter ส่งปุ๊บโพสต์แล้วเริ่มต้นขายตั้งแต่ตอนนั้น
และสิ่งที่อยากให้ลูกค้าเนี่ยประทับใจคือเหมือนว่าเดินเข้าร้านแล้วเนี่ยเฮียมอบอะไรกลับไปให้ลูกค้าบ้างอะครับ
ใช่
ลูกค้าที่เข้ามาถึงปุ๊บเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ผมจะไม่มีพนักงานเข้าไปพุชให้ลูกค้าซื้อนะคุณต้องมีช่องว่างระหว่างเขาค
ครับ
ค่ะ
ุณทักทายเนี่ยเราเราเราในปกติปุ๊บเนี่ยถามว่าต้องการอะไรแนะนำปุ๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาจะดูได้ปล่อยให้เขาใช้เวลา
อืม
อ่า
เดี๋ยวถ้าเกิดเวลาเขาเริ่มสนใจเนี่ยเขาต้องการขอความช่วยเหลือเราอย่างเราเนี่ยปุ๊บเนี่ย
เขาจะหันมาหาเราเองว่างั้นเถอะ
คุณคุณ อาหันมาอะไรเงี้ยแล้วเราก็พร้อมเข้าไปไปช่วยเหลือเขาอะไรอย่างเงี้ยปุ๊บผมจะบอกว่า
ค่ะ
พนักงานบอกคุณขายเนี่ยคุณ service เขาดีๆเดี๋ยวเขาซื้อคุณเอง
อืม
อืม
คุณไม่ต้องสนใจว่าเขาจะซื้อแบบ
ให้ใจไปอ่ะว่างั้นเถอะเออให้ใจไป
ให้ใจไปใช่คุณไปทำดี วันนี้เขาไม่ซื้อนะเขายังตัดสินใจไม่ได้
อย่างน้อยเขารู้สึกดีนะเฮียแล้วเขาอาจจะ
เขารู้สึกดี
ถ้ารู้รู้สึกดีเขาก็
กลับมาใหม่ก็ได้ถ้าเขา
เขารู้สึก
คิดถึงเรา
คิดถึง
ดี
อ่ะเนาะ
บางคนบอกมั่นคงมั่นคงแจ็คเก็ตเอ้ยขายขายแจ็คเก็ตหรือ
แจ็คเก็ต
เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
ถ้าพูดถึงกลุ่มลูกค้าเนี่ยลูกค้าของเราเป็นยังไง
ถ้า ลูกค้าทั่วๆไปเนี่ยถ้าเกิดในในถ้าในพารากอนเนี่ยจะมีปนหญิงชายเยอะแต่ถ้าเกิดสาขาอื่นๆในทั่วๆไปเนี่ยสัดส่วนที่ผมมองว่าผู้ชายเยอะนะ
ครับผม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ตั้งแต่เด็กไปยันแก่เลยไหมคะ
คือเหมือนกับฟังเพลง โอ้โหตั้งแต่อายุสิบห้า สิบห้าจนถึงผมว่าละหกสิบยังเล่นกันอยู่อ่ะ
อ่า ส่วนใหญ่ที่เฮียเจอเยอะที่สุดคือพวกไหนอะพวก
ช่วงที่หนาแน่นเลยเนี่ยผมว่าถ้าหนาแน่นที่สุดเลยสิบแปดถึงสามสิบ สามสิบห้า
สามสิบห้า
ครับผม
อืมเขาเติบโตมากับเทรนด์นี้พอดีไง
อายุ
ใช่
เทรนนี้
อืมค่ะ
นี่เลยคือเป้าหมายเลย
แล้วเฮียใช้กลยุทธ์อะไรครับในการบริหารร้านเพราะว่าเฮียไม่เคยทำร้านใหญ่ๆแบบนี้ครับ
แหมกลยุทธ์ จะใช้คำว่าจะว่าใช้ว่า
ไม่มีไม่มีทฤษฎีใช่ไหม
ไม่มีทฤษฎีกันจะบอกว่ามั่วก็ไม่ถูกอ่ะคือคือผมรู้อย่างหนึ่งว่าผมต้องดูแลลูกค้ายังไงนะ
เออ ครับ
เราเป็นคนซื้อมาก่อนเนี่ยเราจะรู้ดีว่าอารมณ์เวลาเดินเข้าไปในร้านในคนซื้อเนี่ยอะไรที่มันรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ดีเราไม่ทำในร้านเราแค่นั้น
เออ อืม
อ่า
เอง
อืม
แล้วเฮียมีวิธีเลือก พนักงานหรือลูกสมุนยังไงบ้างอะครับ
ผมจะเลือกพนักงานที่หนึ่งอย่างเนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ใจเย็นก่อนเก่งผมให้ความสำคัญเป็นอันดับรองนะ
รับผิดชอบ
ผมมองผมมองว่ารับผิดชอบ
ได้
service mind ดีก่อน
อ่า
ส่วนไม่เป็นเนี่ยผมก็จะมาอันนี้นะมาถึงนะคุณอ้านะคุณก้อยมานี่หูฟังมันไม่มีอะไรเลยมันมีก่อนง่ายๆเลยนะใหญ่กับเล็ก
อ่า
ใช่ไหมใหญ่ก็คืออย่างนี้อย่างนี้เล็กคืออย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ค่อยมา
อืม
add เรื่องสเปคว่าตรงนี้นะมันมีความไวกี่โอห์ม sensitive นี่มีตัวตัวนี้ไวมากน้อยขนาดไหนก็ไป
ครับ
add ความรู้ให้ทีละหน่อยทีละ
อ
อ๋อ
หน่อยื
มแล้วทุกวันนี้มีลูกสมุนกี่คนแล้วคะเนี่ย
สักยี่สิบ
ยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าคน
อืม
อันนี้คือไม่ใช่เฉพาะที่นี่ที่เดียวใช่
ไม่ใช่เพราะ
ก็
ไหมฮะหมายถึงว่าทั้งหมดเลย
ที่นี่ครับก็มี
ทั้งบริษัทอะยี่สิบกว่าคน
อ่าโอเคครับ
ยี่สิบยี่สิบกว่าคนครับ
ต้องไปประกาศหาไหมคะว่าแบบว่า เนี่ยรับสมัครงานหรือว่าเขา
หา ต้องหา
walk in เข้ามาอยู่แล้ว
อ่าต้องต้องหาตอนช่วงแรกนี่อยู่ในลักษณะที่แบบหายากมาก
ต้องหาครับเพราะ แบรนด์เล็ก
ครับ
แบรนด์
อืม
หายาก
คืออย่าง
แบรนด์เราไม่ได้ใหญ่
เราไม่ใช่แบรนด์มีชื่อเสียงบางคนบอกมั่นคงมั่นคง gadget เอ้ยขายขายแจ็คเก็ตหรือ
แจ็คเก็ต
บางทียังมีบางคนบอกบางทีคนคนโทรมาถามผมเออมั่นคงขายแจ็คเก็ตขายขายส่งหรือขายปลีกครับแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตใส่ใส่กันลมแบบขับมอไซค์แบบผมบอกเฮ้ยพี่
ไม่ใช่
นี่
พี่ขาย gadget
มันเป็นแกดเจ็ต
นี่เฮียไม่ได้ปล่อยมุกใช่ไหมนี่
นี่
อันนี้ของจริง
จริง
จริงๆนี่เรื่องจริง
เลยใช่ไหมฮะ
gadget กับแจ็คเก็ตเนี่ยผมบอกผมว่าบางทีอ่านเขาอ่านไม่ดีนะบอกมั่นคงแจ็คเก็ต
แล้วหัวใจสำคัญเลยครับเฮียหลังจากที่ทำงานมาเก้าปีเต็มเนี่ย
ๆถ้าจะทำให้มันประสบความสำเร็จให้ให้ได้
วันหนึ่งผมจะทำธุรกิจอย่างเงี้ย ผมต้องมีอะไรบ้างครับ
อืม
ประสบความสำเร็จก็คือว่าทำยังไงเราจะมีคนที่น่ารักมากๆมาอยู่รวม
มาอยู่กับเราเยอะๆ
อยู่กับเรา
ใช่แล้วลำพังผมอะคนทำไม่ได้หรอกเจ๊ง
อ่า
เราเรามีแต่แก่ลงทุกทุกปีไง
ใช่แล้วเราเราอยู่ไม่ได้ถ้าเราเราอยู่
นึกน่ารักไม่ไหว
ผมสมมติผมดี ลูกน้องลูกน้องผมไม่ดีแล้วร้านผมจะดี
คือเรา
ก็ไปเออก็ไป
ได้ยังไง
ใช่ใช่
ผมก็อยู่ไม่ได้
มันต้องเป็นแหล่งรวบรวมคนน่ารัก
เพราะว่า จริงๆสินค้าอย่างเงี้ยพวก
เออ
gadget มันไม่ใช่ของซื้อง่ายนะพี่ย่าเอาเข้าจริงเป็น high involvement product ถูกไหม
อ่าเพราะว่าราคามันก็ไม่ได้ว่าแบบ ว่า คือมันต้อง
เออ
กว่าคนจะตัดสินใจซื้อมันต้องอาศัยเวลาทำความรู้จักทำความเข้าใจกับสินค้านิดนึงก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
แล้วอุปสรรคที่ตั้งแต่ทำมาครับที่แบบหนักหนาสาหัสมาก
เหนื่อยที่สุดอะ เหนื่อยใจที่สุดเลยอืม
เหนื่อยเหนื่อยมากคือเพื่อนร่วมงานที่แบบหายาก
อืม
ในยุคปัจจุบันผมบอกว่า
อืม
คนจะหาคนที่แบบว่าแบบเข้าใจแล้วรู้อารมณ์ธีมของร้านว่าแบบนี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพราะเราผมบางทีผมเคยมีปัญหาคือว่าเวลารับเด็กเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเด็ก เขาไม่ใช่เด็กที่มันอยู่ในธีมอย่างนี้ได้เนี่ยอารมณ์แบบเนี้ยเขาก็อยู่ได้ไม่ไม่ได้หรอกเดือนหนึ่งก็ออกแล้ว
อืม อืม
ใช่ใช่
เยอะแยะก็คือถามว่าอุปสรรคของผมตอนนี้ก็คือเพื่อนร่วมงาน
อืม
อยากมีเพื่อนร่วมงานดีๆตลอดเพราะว่าคือไม่คัดเลือกเลยก็ไม่ได้
ครับ
พอคัดเลือกมากก็จะไม่มีคน นี่คือเรื่องใหญ่
อืม แล้วก้าวต่อไปครับเฮียของmunkonggadget
ก็เท่าที่นึกออกเนี่ยก็คือมันจะมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเด็ดๆเลยเนี่ยคิดว่าในปีนี้เนี่ยอีคอมเมิร์ซที่แบบผนึกกับโซเชียล
ค่ะ
เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันเลยมันเป็นเว็บเว็บเว็บบอร์ดใหญ่ที่ผมฝันมานานแล้วหลายปีแล้วคือทำแล้วเนี่ยซื้อขายได้จริงพร้อมทั้งกับมีการแบบว่าแบบโพสต์หรือว่าบางทีคุณเอามาอะไรมาเล่ารีวิวค
อืม ค่ะ
ครับ
ุณอาจจะมีแต้มมี
อืม
point คะแนนอะไรไปสะสมใน
คือมีกิจกรรม
อืม
ของคุณแล้วคุณ
อยู่บนเว็บ
point คุณเวลาคุณนึกอยากจะใช้ point คุณอาจจะมาแลกเป็น เป็นพรีเมียมสินค้าพรีเมียมเอาเสื้อไปใส่เอาหมวกไปใช้มีอย่างงู้นงี้มีอะไรงี้
อืม
คือสมมติถ้าผมรีวิวครั้งแรกแล้วผมได้
ใช่
point ดี
ใช่
แสดงว่ามันก็ช่วยทำให้ผมอยากจะรีวิวชิ้นที่สองสามสี่ห้าต่อไป
ถูกต้อง
ใช่
ถูกแล้วก็ถามว่า point เนี่ยคนเราทำดีแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าความดีหายไปไหนความดียังสะสมเป็น point อยู่ที่ผมอยู่
อ่า
นึกออกไหม
ความดีของคุณสามารถแลกของได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่ามันมันแต่ว่ามันจะอย่าอย่าไปมองว่าเป็นการแบบว่าเอา
แลกส่วนลดแลก point ได้
point ไปแลกให้คนมาเล่นไม่ใช่ผมกำลังบอกว่าให้คนเนี่ยเริ่มทำทำอะไรที่มันดีๆในเว็บบอร์ดเว็บไซต์ช่วยเหลือคนอื่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมากดไลค์คุณเอง
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเว็บบอร์ดที่เฮียว่ามันก็จะกลายเป็นแหล่งรวบรวมคนน่ารักอีกกลุ่มหนึ่งเลยแหละ
อืม
ใช่ประมาณนี้
ค่ะ นี่ถามเฮียมั่นคุณเบียสว่า เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราทำธุรกิจจาก passion จากความรักของเราจริงๆเนี่ยมันมีข้อดีข้อเสียยังไงไหมคะไอ้ข้อดีอ่ะมันเราต้องรู้สึกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเราก็อิ่มใจสุขใจที่เราทำ
ก็ เออ อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
กับสิ่งที่รักมันมีข้อเสียไหม
คือจริงๆในความรู้สึกที่ความเป็นข้อเสียมันมีความ คือมันไปแบบไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่ที่ที่ผมทำไปเยอะมากมาเนี่ย
อ่าอ่า ใช่ใช่เนื่องจาก
คือคือเราเองไม่ใช่นักธุรกิจจริงๆที่เราไม่ได้มานั่ง
อืม
เราไม่มีแบบว่า
วิเคราะห์ว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องไปนั่นไปนี่
วางแผนห้าปีข้างหน้าเป็นยังไงไม่ได้
เรามีแต่ว่าเอ้ย
โอ้นี่นี่เป็นเรื่องใหญ่
อืม
ไปเดี๋ยวไปทำกันไปเดี๋ยวไปทำกัน
นึกได้
อืม
ไปไป
ก็ทำ
คือหมาย
อืม
ก็จะทำเลยอะไรเงี้ย
ถึงว่าแบบมันก็จะอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ
ผมก็จะเป็นแบบว่าเอ๊ะทิศทางกันจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหรอ
ใช่ใช่ใช่มัน ไม่มีแผนงานธุรกิจ
เพราะฉะนั้นมันก็ขาดการวางแผนในระดับหนึ่งแค่นั้นเอง
อืม
นี่แหละนี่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 
ความต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมอืม
คือ มันเหมือนกับแบบว่าอารมณ์อย่างเงี้ยมันเหมือน artist มากเกินไป
ครับ
คือ
ค่ะ
อ่าอาทิตย์หน่อย
ศิลปินเกินไปคือนึกได้เนี่ยทำเพียงวันก่อนเนี่ยผมก็จะมีอันนึงอยากจะจัดเหมือนกับแบบสมมติว่าเมืองไทยมีมอเตอร์โชว์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มี headphone โชว์บ้าง
มอเตอร์โชว์มีมี photo show ผมก็จะจัด headphone show ก็จะจัดมันแบบว่าเป็นแบบงานครั้งแรกในประเทศไทยที่ ค่ายหูฟังทุกค่ายเนี่ยมารวมกัน
headphone อย่างเดียวเลย
มหกรรม headphone
โอ้โ
อะไรเงี้ย
ใช
show
่
ใช่ไหม
มหกรรม headphone show gadget show อะไรเงี้ย
ห
อ่า
โดยที่ผมเป็น organize จัด นี่ก็ประเภทนึกได้ก็
ต้องรอติดตามเลยนะ
นี่นึกได้ก็ยืนขึ้นมาแล้วก็บอกเฮ้ยจะเอาแล้ว
อืม
เห็นไหมเป็นเจ้าโปรเจกต์มากเลยครับสองท่านนี้
เอา เชื่อ
พูดถึงแล้วเนี่ยยังไงช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเราต้องรบกวนกูรูทั้งสองเฮียทั้งสองช่วยแนะนำหูฟังให้เราดูหน่อยดี
ครับ ได้เลยครับยินดีครับ
ได้
กว่าเนอะ
ยินดี
ก็อยากจะเลือกหูฟังแบบว่าไม่จำกัดราคาเลยนะคะไปเที่ยว
ครับ
เป็นพกพาได้อย่างนี้ไม่ไม่
ใช
ยังไงเดี๋ยว
ไม่ยากแนะนำได้
่
พบกันเบรกหน้านะครับ
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ครับผม
ค่ะ
มันเป็นหูฟังสำหรับคนที่ฟังเอาจริงเอาจังน่าจะอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน
อืม
สองแสน บาท
ครับไม่อยู่นะ
<gasps>
เค เอส เอ็ม อี ช่วยเต็มที่ เอส เอ็ม อี มีแต่ได้ โดยธนาคารกสิกรไทย
ค่ะแล้วเวลาเราหืมมีหูฟังเยอะแยะขนาดนี้เนี่ย
ครับ
ครับ
บางทีเราเข้าไปในร้านปุ๊บเราก็จะสงสัยว่าตัวไหนว่าแม่งแพงที่สุด
เออ
แล้วตอนนี้ที่แพงที่สุดเรา
มี
set set ไว้ให้ลูกค้าได้ได้ได้มีประสบการณ์การฟังในเรื่องของ
เซตไว้ให้
อันนี้เหรอคะ
ใช้ได้ใช้ได้
มีครับเนี่ย
อะไรนะ
ไหน
เดินเราเดินมาดู
พาพาพา
เดินรอบมา
กันเลยครับ
อวดหน่อยพาอวด
ทางนี้ครับ
มันวิเศษยังไงครับ
เนี่ยอย่าง
มันเป็นหูฟังสำหรับคนที่ฟังเอาจริงเอาจัง
อืม
ครับ
การออกแบบของ
อืม
driver เนี่ยเป็นระบบ
ค่ะ
planar magnetic
ครับ
หมายความว่ามันตอบสนองเนี่ยความถี่ตั้งแต่เสียงแหลมยันเสียงทุ้มเนี่ยได้ครบถ้วน
คือ range มันกว้างมาก
range มัน
อ
ใช่ใช่
กว้างแล้วครบืถ้วนแล้วก็เอื้ออำนวยในการแบบ
ม ขอลองหน่อยนะ
sound stage ในการ layer ของชิ้นดนตรีใกล้ไกลเนี่ยมันถ่ายทอดได้ดี
เท่าไหร่ครับ
อืม
เซตเซตนี้นะครับเซตนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน สองแสน บาท
ครับ
อะไรอยู่นะหมายถึงว่าอันนี้
จะว่า
ไอ้ไอ้นี้ตัวนี้ประมาณเจ็ดแปดหมื่น
อันนี้เสียงเสียงเริ่มสั่น
ตัวเนี้ยประมาณ เจ็ดหมื่นห้าพัน
<laughs> อืม
ครับผม
ก็ราวๆนี้
ค่ะ
อ่าน้องก้อยจะหาหูฟังอะไรนะ
เออหาของก้อยดีกว่าค่ะของก้อย
ได้ครับคุณก้อย
ที่จะไปเที่ยวแบบไม่อยากเกะกะลุงลังแต่ก็อยากเสียงเสียงดีๆ
ครับ
อ่ะให้ให้เบียร์เลือกให้ดู
หน่อย
อ่ะนะครับผม
ได้เบียร์ตัวไหน
เออพี่เบียร์เชิญหน่อย
พาไปเดินไปตรงนู้นดีกว่าครับครับ
ได้เลยครับ
ด้านหน้าเหรอคะ
ครับ
ดูสิของก้อยจะเป็นยังไง
ของคุณก้อยเหรอครับถ้าเป็นผมจะเลือกให้ตอน่นี้เนี่ยผมอยากจะเลือกแบบไร้สายให้
ใช
อ่า
อ่า
ก็สะดวกนะ
อ่าดี
ตอนนี้สะดวกมากเลย
เออไปท่องเที่ยวก็ดี
เทนเทนเทนมาเลยนะกำลังกำลังมาไร้สาย
นี่ฮะ กำลังมาหูฟังใหม่ๆเดี๋ยวนี้จะ
ค่ะ
ก็คือเชื่อมบลูทูธอะไร
ไมโทนไร้สายมาแล้ว
อืมเขาก็จะฟัง
ไปเนี่ย
บลูทูธ
ซอสจากจาก iPhone นะคะอย่างเงี้ย
อ่ะ
ก็ใช้บลูทูธ
ใช้บลูทูธผ่านกันเนี่ยและตัวนี้เนี่ยถามว่าเป็นไร้สายที่เสียงดีพอๆกับสายแล้วนะวันนี้รับได้แล้วฟังแล้วโอ้มันได้ขนาดนี้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ อืมอืม
อืม
ใช่เนี่ยเขาลองเขาลอง
นี่ก็อันนี้คงจะเลือกให้คุณก้อย
อ่ะลองเลยคุณก้อยคุณก้อย
สัมผัส
ดี
น้ำหนักก็ไม่เยอะด้วยนะพี่อา
ลองดู เบาครับตัวนี้
นี่สบายออกแบบดี
เบาๆ คู่นี้เท่าไหร่อะคะพี่เบียร์
ตัวนี้ประมาณหมื่นปลายๆครับหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
อ่าเหมาะกับ
อืม
โอเค
เพลงแนวไหนเป็นพิเศษไหม
อ่าอันนี้ผมว่าเป็นแจ๊สที่เป็นแจ๊สสำหรับร้องเบาๆเอื่อยๆที่แบบเน้นเน้นการร้องจากเขาเรียกบัสโซ่ที่เน้นจากข้างล่างจากท้องเอาฟังเพลิน
ครับ
อย่างนี้
ฟังเพลินครับเสียงมันจะต่ำลึก
ปกติเขาอธิบายไม่ได้ขนาดนี้นะวันนี้เออวันนี้วันนี้วันนี้เขาอธิบายได้
ใช่ไหม วันนี้คล่องปรือ
เขาเขา
วันนี้คล่องจากจากนี่
องค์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 เขาลง
อ่านี่
องค์ลง
จากท้อง
inner inner
เอ้ยผมผมยังนึกเลยเอ้ยมันอธิบายว่าออกจากท้องไอ้ปกติ
ไม่เคยได้ยินใช่ไหมไม่เคยได้ยิน
เอาเอามันหน่อย
โอเค
ว่าแล้วแล้วของผมฮะ
ของพี่อาบ้างพี่อาหายไงอะ
ของผมเป็นคนที่แบบ ไม่ค่อยถนัดในการใช้หูฟังเท่าไหร่นัก
ครับ
แต่อยากจะฟังลำโพงแหละ
ไม่ต้องถึงขนาดว่านั่งฟังอยู่หน้าลำโพงใช่ไหม
อ่าไม่จำเป็นครับ
อ่าฮะ
แล้วเป็น background music เราทำงานเราเรา
ไม่ซีเรียส
create งานของเราเรางานบนโต๊ะเดสก์ท็อปเราเราเปิดลำโพงแล้วเสียงเต็มห้องแล้วเราได้อารมณ์สุนทรีไปตามนั้น
ประมาณนั้นเลยครับอย่างนั้น
ครับ
ไปดูกันเลยดีกว่า
เลยครับ
นี่ฮะเชิญครับ
เดินตามมา
เลยครับ
ผมแนะนำตัวนี้เลยก็แล้วกันครับของของคุณอาก็จะเป็นตัวนี่เลย เจ บี แอล
อ่า
มันดียังไงครับตัวนี้ครับพี่เบียส
ตัวนี้แหละครับตัวนี้ผมว่าฟังก์ชันณตอนนี้ค่อนข้างครบในเรื่องของการเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นเชื่อมต่อผ่านสาย ผ่านช่องทางเป็นบลูทูธผ่านแม้กระทั่ง wireless หรือเป็นอยู่ในวงแลนในบ้านก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน
อืม
คือมันเกือบเป็น hub เลยป่ะเฮีย
รับทุกซอส
เป็น hub เลยใช่ใช่
มัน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 จะเกิดเป็นจะเป็น hub คือมันรองรับทุกทุกการเชื่อมต่อ
จริงๆเหมาะกับห้องรับแขกคอนโดมิเนียมอย่างเงี้ยอ
สวย น้องใช่ครับ
ใช่
เข้าห้องพี่ได้เลย
ยู่เลยใช่
ใช่ใช่
สีเนี้ย
ไหมคะ
ใช่
อืม
อยู่ครับอยู่
ใช่
ตัวนี้ตกประมาณเท่าไหร่ครับเออ
สบายอ่ะ
ตัวนี้สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นสามอ่า
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นสามพันเก้าสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม น่าสนใจ
นี่
พันเก้า
ถอย
มาก
จบเลยฟัง
ถอย
ๆถอยนะ
background music สอยเลย
ขับรถมาถอย
ท้ายสุดฝากเคล็ดลับในการที่คนสักคนหนึ่งจะลุกขึ้นมา turn ความฝันหรือ passion ให้เป็นธุรกิจนิดนึงได้ไหมคะ
เนื่องจากผมต้องบอกว่าผมไม่ใช่นักธุรกิจผมไม่มีแนวทางอะไรที่ไปไปไปแนะนำคนที่เขาจะทำธุรกิจ
อืม
ครับ
นะผมบอกได้เลยว่าสิ่งนี้ที่ผมจับได้อยู่อย่างเนี้ยเวลาคนที่ทำธุรกิจเนี่ยหรือจะทำงานอะไรก็ตามเนี่ย
อืม
สิ่งหนึ่งที่ไม่สำเร็จสักทีหนึ่งเนี่ยคือท้อถอยซะก่อน
อ่ะ
อืม
เราเลิกก่อน ง่ายๆคือต้องมีความ ขยันหมั่นเพียรอะไรอย่างนี้ด้วยเป็น basic ของ
ที่สุดแล้วครับนี่ basic แหละ
ของคน basic
จริงๆแล้วฟัง
ครูสอนตั้งแต่อนุบาลหนึ่งแล้วหนึ่ง
ฟังดูง่ายเนอะคือฟังดูใกล้ตัวมากแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ย
ใกล้ๆตัวครับแต่ว่า
จริงๆคน
บางคนมันท้อถอยอย่างที่เฮียบอกไง
ถูกครับถูกครับถูกครับ
โอ้คนท้อถอย
คือบางคนแบบท้อถอยระหว่างทางเยอะมาก
บาง บางคนรอรอความสำเร็จไม่ได้คือรอรอไม่ได้คือหมายว่าทำแล้วเสร็จปุ๊บคาดหวังผลว่าจะต้องเห็นผลภายในอย่าง
อืม
คือเหมือนกับปุ๊บอยากจะให้สำเร็จภายในสองเดือน
นี้
สามปี
สามเดือนซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ทุกอย่างไม่ได้เป็นไปตามที่
ใช่
ไม่ใช่ระยะ
plan ใช่ไหมต้องปรับตัวได้ต้องต่อสู้นะ
ครับผมผมบอกผม ผมบอกว่าเหมือนอย่างเงี้ยเวลาเรามาทำอย่างเงี้ยเวลากว่าที่ผมเห็นผมกับเบสมันอย่างเงี้ยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
จริงๆกลางคืนที่หลังคนหลังแข็งนั่ง
ครับ
นั่งคุยกันกับทุกวันทุกคืนจนแบบเรารู้สึกว่าเราเราเข้าไปในในในเลือดของเราแล้วว่ามันเป็นแบบนี้เรา
ครับ
อ่ะ
เราต้องอยู่กับกับแฟนเพจอยู่กับอะไรของเราเนี่ย
ครับ
มันก็สนุกไปอีกอย่างหนึ่งมีความสุขครับ
อืม อืมได้วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับ
ทั้งเฮียมั่นและก็พี่เบียสมากนะคะที่มาแชร์ทั้งความรู้ด้วยแล้วก็
ยินดีครับ
ยินดีมากๆเลยครับ
แง่มุมหลายๆอย่างในการสร้างธุรกิจของตัวเองที่มาจากความฝันแล้วก็ความสุขของตัวเองขึ้นมาจริงๆ
ใช่
ครับ
อืมได้ค่ะ
คือฟังแล้วเนี่ยเรารู้สึกฮึกเหิมเนอะ อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองบ้าง
แล้วก็ต้องฝากว่าขอบคุณที่ว่าได้โอกาสดีๆจากกสิกรไทย
ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีกสิกรไทยถ้าเกิดวันนั้นกสิกรไทยไม่เห็น ไม่เห็นจิตวิญญาณในทั้งทั้งทั้งคุณทั้งผมอยู่ในตัวนี่นะมันก็คงจะไม่มีที่นี่มั้ง
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ร้านเฮียร้านเฮียคงไม่มี
ไม่มีจริงๆ ไม่มีไม่มีอันนี้อันนี้ต้องต้องกล่าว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 ขอบคุณกับกับผู้ที่อนุมัตินะไม่รู้ใครก็ไม่รู้นะที่ผู้บอกเออโอเคเอาไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ ไปได้
จบมันถึงมีทุกวันนี้ถึงมีแบบที่ร้านอย่างที่เห็นนี่ครับ
อ่ะ
โอเคครับ
โอเคค่ะแล้วงั้นวันนี้ขอลาพี่สองคนตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
ขอบคุณมากเลยขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณครับ
คะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ได้สวัสดีค่ะ
มากครับสวัสดี
ครับขอบคุณ
สวัสดี
ครับสวัสดีครับสวัสดี
คุณก้อยครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
พี่อาเรามาสรุปประเด็นที่เราเรียนรู้จากธุรกิจของmunkonggadgetวันนี้กันนิดหนึ่ง
เออ
เริ่มจาก ความสำคัญของธุรกิจนี้ในปัจจุบันพี่อามองว่าไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจนี้เท่าที่มองเนี่ยมันเติบโตมากับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เราเห็นว่าเราออกไปข้างนอกเนี่ยคือติดสมาร์ทโฟน
อืม อืม
iPad แท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีมันทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วผลิตภัณฑ์สมัยก่อนอย่างหูฟังสมัยก่อนเนี่ยครับ
อืม
เราฟังแบบแค่ฟังอะแต่สมัยนี้เนี่ยมันมีอรรถรสในการฟังมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่มองว่าตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยมันเติบโตคู่กับเทคโนโลยีเสมอ
อืม
ส่วนกลยุทธ์การบริหาร
ของที่นี่
ของมั่นคงที่นี่น่าสนใจมากๆ
เราว่าชอบมากเรียกว่าใช้ความน่ารักเป็นศูนย์กลางของการบริหารดีกว่า
ใช่ครับก็เริ่มต้นจากที่เฮียทั้งสองเนี่ยรู้สึกว่าเป็นลูกค้ามาก่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีพนักงานมาหาตัวเนี่ยก็รู้สึกแบบบางครั้งรู้สึกสบายใจบางครั้งรู้สึก
อืม
อึดอัดใจเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยนำข้อดีแล้วข้อเสียที่ได้รับประสบการณ์เนี่ย
อืม
มาทำให้เกิดคนน่ารักน่ารักขึ้นเยอะๆภายในร้านแห่งนี้แล้วมองอนาคตยังไงดีกับที่นี่
อืม อนาคตของmunkonggadgetก็เริ่มจากการสร้าง community ออนไลน์
ครับผม
นี่คือ plan ที่ใกล้ความเป็นจริงที่สุดในตอนนี้
คือมันเหมือนกับว่าเฮียกำลังจะสร้าง
ได้ อืม
โลกเสมือนจริงขึ้นมาอีกโลกหนึ่งนะครับที่คู่ขนานกับโลกชีวิตจริงซึ่งโลกแห่งนี้เนี่ยมันจะสร้างความผูกพัน
ค่ะ อืม อืม
ทางใจเราเข้าไปอ่านคอมเมนต์ได้เราเข้าไปรีวิว
อืม
Product ได้ที่สำคัญเราเข้าไปซื้อผลิตภัณฑ์จากเว็บนั้นได้ด้วย
อืม อืมเก็บ point ได้ด้วยเนี่ยน่าสนใจมาก
นะครับ นะสะสมความดีอย่างที่เฮียบอกไว้นะครับยังไงวันนี้เราสองคนได้เรียนรู้สิ่งดีๆนะครับจากทางmunkonggadgetมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ อืม
คือมันมีสองสิ่งที่พี่ได้รับก็คือหนึ่งอยากจะมาเป็นคนน่ารักของที่นี่บ้าง <laughs> นะครับอีกอันที่สองก็คือว่าเอ๊ะเราพร้อมที่จะทำธุรกิจดีๆหรือเปล่าเพราะว่าเราได้รับความรู้ดีๆจากที่นี่เยอะมากนะครับยังไงเนี่ยสัปดาห์หน้านะครับพบกับเราสองคนกับรายการ
อืม
Dream Chaser นะครับทางช่อง Now ยี่สิบหก แล้วเรามาค้นหาแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ในการทำธุรกิจอีกนะครับ
อืม อืมแต่เราจะไปเยี่ยมธุรกิจอะไรเดี๋ยวต้องรอติดตามสัปดาห์หน้าค่ะ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ